ปลาขาวน้อยหนึ่งโต รุ่นนี้แป้ง 5 นะครับ มันก็เอาแอ๊บก็ได้ท่านผู้ชม ตัวน้อยๆ แบบนี้นะครับ เอาแอ๊บก็ลำเนาะ หอมๆ เลยนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสัก 9 โมงปลายนะครับ ชวินมาถึงหมายเนาะ ชวินต้องทำภารกิจตังบ้านเสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ ถึงจะออกหมายได้นะครับ โดดเข้ามาแล้ว นี่หนึ่งโต ขาวปีกแดง ชวินบันทึกคลิปเมื่อวันที่ 30 กันยายนนะครับ วันนี้นะครับ ส่วนมากชวินจะบันทึกคลิปแหมวันนึง แล้วก็อัพคลิปลงแหมวันหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเวลาเฮาอัพคลิปวันนี้เนาะ สมมุติว่าวันนี้วันที่ 30 กันยายนเนี่ยเนาะ พอไปถึงบ้านก็ค่ำมืดแล้วนะครับ เพื่อจะไปคั่วปลา ใส่ขี้ปลา หุงหาอาหาร ทำกับข้าว เปลี่ยนแพมเพิร์สหื้ออ้ายบ่าว โอ้ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ชวินจะตัดต่อคลิปตอนเที่ยงคืนเนาะ แล้วตกแหมวันมาชวินจะอัพคลิปนะครับ จะเป็นเช่นนี้ประจำเนาะ ขอทำความเข้าใจกับทุกๆ ท่านที่เข้ามาชมคลิปชวินด้วยนะครับ บางทีบางเม้นก็บอกว่าหื้อบอกวันที่โตย ใส่วันที่โตย ตอนที่บันทึกคลิปนะครับ บางทีชวินก็ลืมเนาะ ขอสุมาอภัยด้วยนะครับ สองโตครับ สามโต ปลาขาวป๊อกตัวน้อยๆ ปลาไซส์แอ๊บครับ ไซส์นี้ แอ๊บใบขมิ้นเนาะ หอมๆ เลยนะครับ ไซส์นี้ครับ ตัวเล็กตัวน้อย วันนี้ชวินใจ๊จ๋ำเส้นเกิ่งนะครับ เล่นปลาน้อยเนาะ ปลาใหญ่เข้าก็เอาอยู่นะ <laughs> ขอหื้อมันเข้าเต๊อะ ปลาริมลงซ้ำหาย เข้าพ่มเลย <laughs> ดู โดดเข้ามาแล้ว กี่โต สองโตครับ ปลาขาวปกตัวงามๆ ตกดักปลาล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ รอจังหวะปลาล่องขึ้นมาเนาะ ล่องขึ้นล่องลงนะครับ ถ้ายกจับจังหวะมัน มันก็เข้าแบบเนี้ยครับ FC บางท่านบอกว่าตกดักปลาล่องทำไมบ่ออกมาแต่เช้าตรู่เนาะ เพราะว่าส่วนมากปลาล่องนี่มันจะล่องตอนเช้ากับตอนเย็นนะครับ สมัยก่อนนี่ตอนตี้แม่ชวินบ่ตายแต่เนาะ อ้ายชวินยังบ่ป่วยติดเตียงนะครับ ชวินก็ทำนะครับ เข้าไปดูคลิปเก่าๆ ของชวินได้นะครับ บางทีออกมาตี 4 ตี 5 เนาะ 6 โมงเจ๊าไว้ครับ มาได้นะครับ ช่วงหนาวเนาะ แต่ช่วงนี้นี่แม่ชวินก็ตายไปละ แล้วก็ อ้ายบ่าวชวินสมาป่วยติดเตียงกันนะครับ ชวินออกมาเจ๊าบ่ได้เนาะ ต้องทำทุกอย่างให้เสร็จก่อนนะครับ ถึงจะออกหมายได้เนาะ บางทีก็มาถึงหมาย 9 โมงปลาย 10 โมงเนี่ยครับ มาทำคลิปยกยอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เป็นกำลังใจให้ตวยเน้อ เข้าใจชวินด้วยนะครับ มาก็หนึ่งโตครับ เก็บไปทีละแต้ม เก็บไปทีละตัวครับ โดดเข้ามาแล้ว อู้ โตอย่างโหลง ปลาขาปก อู้ โตงามขนาดท่านผู้ชม ดู เอาเหรอ โอนอุกปุก โอ้ เหี้ย โชว์ปลาแม่ก็เหี้ย ดู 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 ลงไปในกระชัง เดี๋ยวมันจะตกครับ เดี๋ยวมันจะตก โดดเข้ามาแล้วหนึ่งโตปลาขาว นี่ โดดแล้วหนึ่งตัว เออ ออกไปเห็นแล้ว ได้อยู่โตหนึ่ง นึกว่ามันบ่เข้า ห้าวแฮงแต๊ๆ ก็บ่เข้า เวลาห้าวบ่แฮงนี่เข้า เป็นเช่นนี้แล โดดเข้ามาสองสามโต โดด นี่หนึ่งโตปลาขาว วันนี้นี้หาช็อตปลาเข้ายากขนาด บ่ค่อยหมานสักเท่าใดท่านผู้ชม ธรรมดาเนาะ หาอยู่หากินนะครับ ของมันอยู่ในน้ำ บางวันก็ได้ บางวันก็บ่ได้ นู่นสองโต ปลาปีกกับปลาขาว โอ้ ลมนี่ก็ มาก่อสองโตสามโตครับ ปลาปีกปลาขาว ดู มาแล้วสองโต โอ้ โตอย่างใหญ่ ปลาขาวโหลง <laughs> ขาวอีนิโมนนะ เนี่ยก่ำลังมาตื่นแรกเนี่ย เต็มเจ้าละดักวีดอะ <laughs> มาแล้วหนึ่งโต นั่น สองโต สามโต เข้ามาแล้ว ตั๋วงามๆ เลย นะ ขาวปีกแดง นั่น สามโต โอ้โห สามสี่โต โดดนี่ นี่ นี่ ตั๋วโหลงๆ หางแดงปึ่งลึ่ง นั่น โตนึ่ง ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวชวินจะเปลี่ยนยอเนาะ เดี๋ยวชวินจะเอายอ 6 ศอก ยอน้อยลงนะครับ อันนี้มันยกไปยกมามันขามันโก่งไปติ๊กเนาะ ยกบ่ค่อยม่วนนะครับ เดี๋ยวชวินจะเปลี่ยนยอ 6 ศอกลงนะครับ โอ้ มาแล้วปลาปีก เอ้า ตังยัง <laughs> 6 ศอกนะครับ ปลาปีกท่านผู้ชม มาแล้วสองโต ปลาปีกกับปลาสร้อย จ๋ำชวินใค่แบนไปหน่อย จ๋ำน้อยนะครับ แล้วก็ยก 6 ศอกนี่บ่เหมือน 8 ศอกนะครับ ตังยังขึ้นมาทันทีทันใดท่านผู้ชม มันเกยบ่ฮู้มือตัวเนาะ โน่นมาแล้วปลาขาวปก มะกอกน้ำก็ได้หั่น ตัวงามอยู่เน้อ โอ้ ตันจ๋ำน้อยจะเป็นเช่นนี้เนาะ <laughs> สองโต ตันป๋า สองโตปลาขาวปก นี่วิดมาแล้ว เออ ใบไม้ค้ำแหมต่างหาก นู่นมาแล้วปลาขาว เออ ปลาปีก เออ ปลาปีกว่ะ ตะเพียนทราย ปลาปีกเหลือง <laughs> ก๋างปลาขาว โอ้ ปลากด ปลากดครับ ปลากด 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 โอ้ มันติด เดี๋ยวชวินเอาออกก่อนเน้อ นู่นมาแล้ว ปลาปีกครับ หนึ่งตัวผ่านไป ลงไปในกระชัง น่านมาอยู่ มันก็โมนอยู่นะ มันเข้ากำโตอยู่นะ เฮ้ย มันเป็นจ๋ำแบนเนาะ มันตังยังมันเด้งนะครับ จ๋ำมันบ่โห่งเนาะ จ๋ำน้อยนะครับ ใส่งามอยู่ โอ้ ดิ้น ดิ้นเข้ามา ดิ้นเข้ามา สองโต ขาวปีกแดงสองโต <laughs> หน่วยตูม ท่านผู้ชม ยังรอปลาตะเพียนเข้ามา ปลาตะเพียน ปลาสปากมักขนาดนะครับ หน่วยก็ตูมเนาะ ทิ้งไป นั่น สองโต ปลาขาวกับปลาปีก เข้ามา เข้ามา โน่ ปลาขาวปก โตโหลงๆ เลย ไซส์ปิ้งเกลือครับ ดู โอนอุกปุกเลย น่าน มาแล้ว ปลาขาวปอก หนึ่งตัวหนึ่งแต้ม ลงไป โดดเข้ามา นี่ ปลาสร้อยครับ ปลาสร้อยครับ ว้าว <laughs> ช็อตเด็ดท่านผู้ชม เอาไปปิ้งดีกว่า ข้อยก็นึกว่าปลาดุก <laughs> โชว์ให้หน่อย โดดเข้ามา นี่ โอ้โห โอ้โห หนึ่งตัวลงไป หนึ่งโต ขาวปีกแดง โน่นโดดเข้ามาแล้วสองโต ใบไม้ ใบไม้ จ๋ำชวินมันแบนเนาะ ตักยาก อุ้ย โดด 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 ปลาไม่เข้า เดี๋ยวเราก็เมือเฮือนแล้วนะครับ มันเข้าแล้วเนาะ ท่านผู้ชมครับ ชวินสรุปผลงานของคลิปนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชมคงจะสงสัยกันนะว่าปลาของชวินหายไปไหนนะครับ ชวินได้ประมาณสักกิโลเนาะ คลิปนี้นะครับ เหลือปลาปิ๊กบ้านประมาณสักกึ่งกิโลเนาะท่านผู้ชม สาเหตุที่หายไปก็คือนี่นะครับ เอาไปแลกกระทกโลกมาเนาะ ใครอยากนะครับ ก็เลยเอาไปแลกมาเนาะ เปรี้ยวๆ นะครับ จะเอาใส่น้ำผึ้งนะครับ แล้วก็มีเกลือ มีน้ำตาลเนาะ กินตอนยามดึกนะครับ ยามหัวค่ำเนาะ เปรี้ยวปากนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ นะครับ การเซาะหากินในการยกยอของชวินคลิปนี้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ชวินโดยการกดไลค์ กดแชร์ ที่สำคัญกดติดตามนะครับ เพิ่มกำลังใจให้กันและกันเนาะ นี่นะครับ พออยู่พอกินนะครับ คลิปนี้ ท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ รักษาสุขภาพกันตวยเน้อ มีความสุขความเจริญกันนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ ขอบคุณนะครับ แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ